ครับมโนกนกกครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วครับ ก็มีรถจากประเทศลาววิ่งเข้ามาไทย ทางข้างหน้าเป็นประเทศลาวครับ ที่ผมจะพาเดินไปดู ตรงไตรลงตรงชาติไทย มีทางรถไฟด้วยครับ
รถไฟอ่ะ
มีทางรถไฟ ที่จะเชื่อม ความเร็วสูง อาเซียนเชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู อันนี้คือเดินบนสะพานครับ นี่รถมาจากลาว รถจะไปเราต้องไปผ่านด่านศุลกากรครับ เสียภาษี ค่ารถเข้าค่าคนอะไรฮะ ค่าเหยียบแผ่นดินเรา นำมาค้าขายนะครับ อันนี้ผมเดินอยู่บนสะพาน มิตรภาพไทยลาวครับ ที่ออสเตรเลียสร้าง ให้ ข้างล่างก็จะเป็น เมืองหนองคายครับ มีแขวงการทางเมืองหนองคาย น่าจะประมาณเกือบ2 กิโลครับสะพาน มีรถขนสินค้าไปส่งที่ลาว มาเรื่อยๆ สำคัญมีรถน้ำมันครับ วันหนึ่งร่วม ที่ผมพิสูจน์ได้นะประมาณเกือบ300 คัน คันหนึ่งก็เยอะครับ อย่างต่ำก็ 38,000 ลิตร ส่งไปขายที่ลาวครับ รถนักท่องเที่ยว ตอนนี้อาเซียนกำลังเข้าสู่ AEC ครับ ออกพัฒนาขึ้นมีรถไฟฟ้า ความเร็วสูงเชื่อมต่อกัน ลาวก็เพิ่งจด สัญญากับ อินโดครับ เพื่อจะสร้างรถความเร็วสูง แต่น่าเศร้าใจประเทศไทยเรายังทะเลาะกันอยู่ ยังไม่มีใคร อยากให้มี เห็นบอกว่าอยากให้พอเพียงอย่างเดียว ไม่อยากให้มีรถความเร็วสูงครับ ผมก็ยังเหมือนตึบอยู่ครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ รอดูตอน3นะ ผมถึงแม่น้ำก่อน